จากใจคนกาเพื่อไทยเคยด่าลุงตู่ มาวันนี้คิดผิดที่เลือก ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอ พูดถึงความรู้สึกที่ผิดหวัง หลังจากเลือกพรรคเพื่อไทยตอนที่ลุงตู่เป็นนายก ผมเคยได้ยินคนพูดว่า คนอย่างลุงตู่เป็นนายกได้ ทุกคนในประเทศไทยก็เป็นนายกได้ บอกตรงๆครับ ตอนนั้นผมก็เห็นด้วย ผมเองก็ด่าลุงตู่เช้ากลางวันเย็นไม่ต่างจากคนอื่นเลยครับ แต่มาวันนี้รัฐบาลใหม่ถึงจะแค่ สองสาม เดือนก็ตาม ผมกำลังคิดว่า เฮ้ยผมคิดผิดหรือเปล่า ทั้งๆที่ตัวผมเองก็เลือกเพื่อไทยทั้งสองใบ ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่วันนี้ ถ้าวันนี้เลยนะครับ ไม่เลือกแล้วครับ ไม่เชื่อมั่นแล้วครับ ไม่มั่นใจแล้วครับ ผู้ใช้ TikTok รายนี้นะคะ ก็ยังได้บอกด้วยอีกนะคะว่า ผมอยากจะบอกทุกคนว่าพวกเราอย่าหลงเชื่อปากนักการเมือง ไม่ว่าพรรคไหนแล้วครับ ตอนยังไม่เป็นก็พูดอีกอย่าง ตอนเป็นก็พูดอีกอย่าง คนเลือกเพื่อไทยก็เชียร์เพื่อไทย คนรักก้าวไกลก็เชียร์ก้าวไกลแบบไม่ลืมหูลืมตา จริงๆเราไม่ต้องเอาเต็มร้อยครับ เหลือไว้สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปฟังแล้วเปิดใจพรรคอื่นดู เนื่องจากวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แถลงถึงผลงานรัฐบาล หกสิบ วัน หรือครบรอบการทำงาน สอง เดือน โดยได้ให้สัมภาษณ์ถึงผลงานเด่นๆ ค่ะ โดยพูดถึงเรื่องของการลดรายจ่ายที่ชัดเจนคือค่าไฟ จาก สี่ บาทกลางๆ เหลือ สามจุดเก้าเก้า สตางค์ ลดราคาน้ำมันดีเซลและเบนซิน หรือการพักหนี้เกษตรเป็นต้น นอกจากนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีก็ยังยืนยันอีกนะคะว่าจะเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมีนัดแถลงกับนักข่าวถึงความชัดเจนของมาตรการในวันที่ สิบ ที่ผ่านไป และกลุ่มเป้าหมายที่จะแจกหลังมีความสับสนมาตลอด ส่วนปัญหาอาชญากรรมนะคะ นายเศรษฐากล่าวว่า เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีความสำคัญ ต้องกวาดล้างให้เด็ดขาด โดยเฉพาะหนี้นอกระบบที่เรียกเก็บกันโหดมาก และปัญหายาเสพติดที่ถือเป็นวาระแห่งชาติส่วนเรื่องของกอรมนนะคะ ก็มีการพูดถึงการยุบหรือไม่ยุบ ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าตกใจ เพราะไปหาเสียงที่ไหน ตนไม่เคยบอกว่าต้องยุบ แต่ว่าทุกองค์กรต้องมีการพัฒนา ส่วนในด้านกฎหมายเนี่ยมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษา นอกจากนี้ยังเตรียมผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียม เป็นกฎหมายฉบับแรกของรัฐบาลที่จะผลักดันเข้าสภาในเดือนธันวาคมนี้และล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ ก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ได้โพสต์คลิปวิดีโอ โดยมีการพูดถึงความรู้สึกที่ผิดหวัง หลังจากที่เลือกพรรคเพื่อไทยเป็นคณะรัฐมนตรี แล้วก็เตือนทุกคนค่ะว่าอย่าหลงเชื่อปากนักการเมือง เพราะตอนยังไม่เป็นก็พูดอีกอย่าง แต่ตอนที่เป็นแล้วก็พูดอีกอย่างนะคะ โดยมีใจความค่ะประมาณว่า ตอนที่ลุงตู่เป็นนายก ผมเคยได้ยินคนพูดว่า คนอย่างลุงตู่เป็นนายกได้ ทุกคนในประเทศไทยก็เป็นนายกได้ บอกตรงๆครับตอนนั้นผมก็เห็นด้วย ผมก็ด่าลุงตู่เช้ากลางวันเย็นไม่ต่างจากคนอื่นเลยครับ แต่มาถึงวันนี้รัฐบาลใหม่ถึงจะแค่ สองสาม เดือนก็ตาม ผมกำลังคิดว่า เฮ้ยผมคิดผิดหรือเปล่า ทั้งๆที่ตัวผมเองก็เลือกเพื่อไทยทั้งสองใบ แต่จะให้กาใหม่ในวันนี้ ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ในวันนี้ ถ้าวันนี้เลยนะครับ ไม่เลือกแล้วครับ ไม่เชื่อมั่นแล้วครับ ไม่มั่นใจแล้วครับ คุณเห็นข่าวพ่อค้าแม่ค้าที่ปฐมเจดีย์ไหมครับ หรือว่าเศรษฐกิจที่อยู่รอบตัวเราไหมครับ มันฝืดมันแย่ มันหาเงินยากจริงๆนะครับ ก็รอรัฐบาลชุดนี้พิสูจน์ผลงานกันต่อไปครับ ถ้าฟังถึงตอนนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่า พวกเราอย่าหลงเชื่อปากนักการเมือง ไม่ว่าจะพรรคไหนแล้วครับ ตอนยังไม่เป็นก็พูดอีกอย่าง ตอนเป็นก็พูดอีกอย่าง คนเลือกเพื่อไทยก็เชียร์เพื่อไทย คนรักก้าวไกลก็เชียร์ก้าวไกลแบบไม่ลืมหูลืมตา จริงๆเราไม่ต้องเอาเต็มร้อยครับ เหลือไว้สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ไปฟังแล้วก็เปิดใจพรรคอื่นดู ไม่ใช่ปกป้องกันจนไม่ลืมหูลืมตาเหมือนทุกวันนี้ครับ ด่ากันสะบั้นหันแหลก ถ้าใครมาฟังถึงสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ถ้าถูกใจก็กดหัวใจ ถ้าอยากเป็นเพื่อนกันต่อไปก็กดติดตามไว้ครับ ขอบคุณมากครับจากนั้นนะคะก็มีผู้ใช้ TikTok รายอื่นนะคะได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยได้มีการคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในสมัยที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยนะคะ โดยมีคอมเมนต์ระบุดังนี้ค่ะ ใช่เลยค่ะ พี่เองก็เคยด้อยค่าลุง แต่ตอนนี้รักลุงคิดถึงลุงค่ะ ส่วนผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ก็ได้มาตอบกลับข้อความนี้ค่ะว่า ดีใจด้วยค่ะที่ตาสว่าง และยอมรับอย่างกล้าหาญชื่นชมค่ะ จากนั้นคอมเมนต์ที่สองนะคะ ก็ได้บอกว่าสาบไปแล้วล่ะ แล้วผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ก็ได้มาตอบกลับคอมเมนต์นี้ค่ะ ว่าอย่างน้อยเราก็ตาสว่างค่ะ มองเห็นความดีและผลงานของลุงที่ทำเพื่อคนไทยมากมาย ไม่ใช่พวกที่ด่าลุงแต่ไม่เคยขุดคุยความจริง ว่าที่แท้ใครกันแน่ที่ทำเพื่อคนไทยจริง และคอมเมนต์ที่สามนะคะ รักลุง ลุงทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ทำประโยชน์ให้ชาติมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมากที่สุด นำพาผ่านวิกฤตที่ร้ายแรงได้ และต่อมานะคะก็ได้มีการบอกว่า น่าเสียดายประเทศไทยจะไม่มีนายกแบบลุงตู่ที่ดี เก่ง แอนฉลาดที่สุดในโลกอีกแล้ว ท่านนายกลุงตู่คนที่ ยี่สิบเก้า ได้รับการแต่งตั้งเป็นองคมนตรีแล้ว สมัยลุงตู่คนลาออกจากงานประจำมาทำสวนกระบองเพชร ขายไม่ถึง ห้า ปี มีบ้านมีรถร่ำรวย ตอนนี้ขายไม่ได้วิ่งกลับหางานประจำทำ แค่มีเงินใช้ไปเดือนๆ แล้วก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ได้มาตอบกลับคอมเมนต์นี้ค่ะว่า ใช่ครับ ตอนนั้นแม่ค้าออนไลน์เยอะมาก ตอนนี้เริ่มเงียบแล้ว เพราะคนไม่ค่อยมีเงินจะซื้อแล้ว ผมเลือกลุงตู่มาตลอด เพราะลุงทำผลงานให้เห็น ยกตัวอย่าง ถนนทุกสายมีการขยาย ใครเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆ จะรู้แก่ใจดี ลุงตู่คือยอดคนครับ รักคนไทยอย่างจริงใจ โดยไม่หวังอะไรตอบแทน ท่านเลยได้รับเกียรติยกย่องจากผู้นำทั่วโลก